สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Nft สไตล์ แปด บิตผจญภัย ที่ชื่อว่า Bit CastleWar ครับ ที่ผมเห็นหลายๆคนก็แชร์อยู่เหมือนกันนะ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ชอบสไตล์ แปด บิตอยู่แล้วครับ ผนวกกับทางแอดมินของทางช่องไทยเนี่ยติดต่อมา เพื่อขอแจกสิทธิ์ whitelist IDO ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้ด้วยครับ ใครสนใจตัวเหรียญของเขาก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ทางหน้าเพจ Playalot นะฮะ แต่ก่อนจะเข้าไปซื้อครับ เรามาดูข้อมูลของเขากันหน่อยละกันฮะ ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่ามีทั้งส่วนดีแล้วก็ส่วนที่ติดใจอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ก่อนอื่นเลยครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนเรื่องการเล่นเกม Nft การไลฟ์พูดคุยแจกของรางวัลต่างๆ ท่านใดสนใจสามารถดูรายละเอียดได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกครับ เกม Bit CastleWar ครับ เอาภาพรวมๆของเกมก่อนนะครับ เป็นเกมสไตล์ แปด บิตนั่นแหละฮะ ที่โดยรวมแล้วก็เหมือนเอาคอนเซปต์การผจญภัย RPG เข้ามา ซึ่งเขาใช้คำว่า Metaverse ฮะ เอาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับ Metaverse สักเท่าไหร่ครับ ก็เป็นส่วนของเกม RPG ทั่วไปนั่นแหละครับ การเริ่มต้นของเกมนี้ครับ คุณจำเป็นจะต้องมีตัวละครของเขาก่อนครับ ที่เป็น Nft เนาะ สามารถเปิดได้จากกล่องกาชาปองครับ ตัวที่เปิดได้เนี่ยก็จะมีหลากหลายอาชีพ รวมทั้งค่าระดับความแรงของตัวละครด้วย แล้วก็จะมีส่วน status ต่างๆ ที่ติดตัวไปกับตัวละครครับ นอกจาก status ที่ติดตัวแล้วเนี่ย ตัวละครของเรายังมีส่วนของ skill ครับ ที่จะสุ่มขึ้นมา random ขึ้นมาเนาะ คุณสามารถทำการอัปเกรด skill ของคุณให้แข็งแกร่งขึ้นได้ครับ โดยใช้วัตถุดิบต่างๆ และมีการเสียค่าธรรมเนียมเป็นเหรียญจากตัวเกมด้วยครับ มีฟังก์ชันของอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆครับ ซึ่งในส่วนของอุปกรณ์เนี่ย คุณสามารถหาได้ผ่านระบบ PVE ระบบ training จากตัวเกมนะครับ หลังจากนั้นครับ คุณสามารถนำอุปกรณ์มาซื้อขายผ่านระบบตลาดได้อีกด้วย และมีระบบการอัปเกรดเช่นเดียวกับตัว skill ครับ ตัว monster ต่างๆนะครับ ก็มีการดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยงามในสไตล์ แปด บิตนั่นแหละฮะ เกมนี้มีระบบ stamina นะครับ มีความเหนื่อยล้าด้วยนะ ซึ่งทำให้เกิดระบบบ้านขึ้นมาครับ นึกง่ายๆก็เหมือนเกมบอมนั่นกันเนาะ ที่ตัวละครเนี่ยจะมีเวลาพักฟื้นครับ ถ้าใครที่มีบ้าน stamina ของคุณก็จะฟื้นไวมากขึ้น กลับไปต่อสู้ได้เร็วมากขึ้นด้วยครับ โหมดทั้งหมดของเกมเนี่ยเขาวางแผนเอาไว้ครับว่ามันจะมีทั้งส่วนของ training โหมด PVE โหมด PVP Arena แล้วก็มีการทำฟาร์มครับ แต่ในส่วนที่จะเปิดมาในช่วงแรกครับ เป็นแค่ตัว training โหมดอย่างเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีครับ เหรียญของตัวเกมนี้ครับที่เขากำลังจะมีการขายแบบ IDO ครับ ชื่อว่าเหรียญ บี ซี ดับเบิลยู ครับ ก็ Bit CastleWar นั่นแหละครับ ที่ใช้สำหรับในการทำกิจกรรมต่างๆในตัวเกมเป็นหลักเลยฮะ มี total supply อยู่ที่ ห้าร้อย ล้านเหรียญครับ Roadmap ของเกมนี้ครับในช่วง quarter ที่สองในช่วงปัจจุบันนะ จะเป็นขายเหรียญแบบ IDO ครับ การขายกล่องกาชา การขายบ้านเอาไว้พักฟื้น และเปิดระบบการ test เกมฮะ ส่วนที่จะเปิดในช่วงแรกเนี่ยก็คือระบบ Training Mode และ Boss Mode ครับ มีการฟิวชั่นตัวละครและก็ระบบฟาร์มเข้ามาด้วย ส่วนในช่วง quarter ที่สามครับ ระบบ PVE PVP ถึงเริ่มเข้ามานะ เพราะฉะนั้นในตอนแรกกูจะเล่นได้แค่ Training Mode เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆ อีเวนต์อื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามาในช่วง quarter ที่สามครับ หลังจากนั้นในช่วงปลายปี จะเป็นส่วนของการอัปเดตตัวละคร ตัว skill และก็อุปกรณ์ต่างๆ และทีมงานของเกมนี้ก็เปิดหน้าเปิดตากันทุกคนนะครับ และหลายคนก็มาจากทางสิงคโปร์ครับ partner ในตัวเกมครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างเยอะนะ แต่เมื่อสแกนดูแล้วครับ เป็น partner ที่เราไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาในเกมอื่นๆมากนักนะครับ ส่วน audit ของเกมนี้ใช้บริการของ VeriChain ที่เรียกว่ามีความน่าเชื่อถือค่อนข้างใช้ได้อยู่ครับ มาดูกันในฝั่งโซเชียลมีเดียของตัวเกมกันบ้างครับ Twitter เนี่ยมีผู้ติดตามอยู่ สี่หมื่น กว่าคนนะครับ และ Telegram อ่ะถ้าเข้าไปดูจาก White Paper นะ เขามีกลุ่ม Local ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ แต่ถ้าเราไปดูจากจำนวนในกลุ่มหลักเพียงอย่างเดียวแล้วครับ เขามีคนหลักแสนแล้วนะ เพราะฉะนั้นครับอ่ะเราจะไปสุ่มดูในกลุ่มย่อยๆกันบ้างแล้วกันครับ ว่ามีคนกันบ้างหรือเปล่าฮะ ซึ่งจากกลุ่มสเปนนะ มีคนเกือบเกือบพันคนนะครับ กลุ่มฟิลิปปินส์มีคนราวๆ สองพัน กว่าคนครับ กลุ่มอินเดียประมาณ ห้าร้อย คนนะ แล้วก็อินโดประมาณใกล้ๆกันนะครับ ห้าร้อยหกร้อย คน ซึ่งพอเราไปดูรวมๆแล้วครับ ก็คงหลีกหนีไม่ได้ที่จะคิดว่าในกลุ่มหลักที่มีคนหลักแสนเนี่ย อาจจะมีส่วนที่ไม่ใช่คนปะปนอยู่ด้วยครับ เอาละฮะ ทีนี้เราไปดูในส่วนของระบบต่างๆใน White Paper กันบ้างครับ จากตัว teaser ที่ผมให้คุณดูในช่วงต้นคลิปไปนะ ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ถ้าตัวเกมทำออกมาได้ในแบบนั้นครับ พร้อมกับระบบ status ตัวละคร ระบบอุปกรณ์และก็ skill ต่างๆ ที่คุณสามารถมาใช้งานอัปเกรดตัวละครของคุณได้ แต่จุดที่น่ากังวลครับ คือระบบที่จะเปิดมาในอันดับแรกอย่าง Training Mode ครับ ที่ในตัว White Paper เนี่ยไม่ได้บอกอะไรเรามามากมายนักเท่าไหร่ฮะ บอกเพียงแค่ว่าคุณจำเป็นต้องมีตัวละครอย่างน้อยหนึ่งตัวครับ และสูงสุด สิบ ตัวละครนำออกไปต่อสู้ฮะ ตรงนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีแล้วกันเนาะว่าการต่อสู้ใน Training Mode จะเป็นโหมด Click to Earn อย่างเดียวหรือเปล่าครับ ระบบบอสที่ออกมาในช่วงแรกจะเป็นเหมือนกันไหม และโหมดของ PVE ที่ plan คือในช่วง quarter ที่สามเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ก็ต้องรอดูนะ และระบบการใช้งานการหมุนเวียนของตัวเหรียญโทเค็นในเกมเป็นอย่างนี้ครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยคุณต้องไปซื้อตัวละครก่อนเข้ามาเล่นเกมครับอย่างน้อยหนึ่งตัวละครเนาะโดยใช้จ่ายเป็นเหรียญภายในเกมครับ จากนั้นก็จะมีระบบ Idle อ่ะเขาเขียนไว้ตรงนี้เนาะเข้ามาเกี่ยวข้องครับ คุณสามารถส่งไป training ต่อสู้ได้ครับ มีระบบ Quick Fight อ่ะด้วยการจ่ายเป็นเหรียญในเกมคุณคุณแล้วใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นครับ ถ้าคุณผ่านเป็น map ต่างๆครับ ก็ได้รับมาเป็นเหรียญภายในเกมครับ เมื่อตัวละครของคุณ stamina หมด ต้องการการพักฟื้นที่ไวขึ้น ก็สามารถใช้บริการของบ้านพัก ที่ต้องจ่ายด้วยเหรียญในเกมอีกเช่นกันครับ การอัปเกรดตัวละครแบบต่างๆ ก็ต้องใช้เหรียญเนาะในการซื้ออาหารมาให้ตัวละครของคุณครับ แล้วก็วนกลับไปต่อสู้อย่างนี้เรื่อยๆฮะ จะเห็นได้ว่าการใช้งานของเหรียญเขาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ นอกจากนี้การอัปเกรดอาวุธ skill ต่างๆ ก็ต้องใช้เหรียญอีกเช่นกันครับ ซึ่งก็ต้องไปดูกันต่อนะครับในช่วงของการ test เกมที่กำลังจะมาว่าระบบต่างๆ จะเป็นแบบไหนครับ เป็นการเดินออกไปผจญภัยจริงๆ หรือเป็นเพียงแค่ระบบคลิกที่สอดแทรกธีมของเกม RPG หรือเปล่า ต้องรอดูกันเนาะ แต่ใครอยากจะซื้อเหรียญของเขาครับ ย้ำกันอีกทีนะ ไปทำกิจกรรมในกลุ่ม Telegram ได้ครับ ข้อจำกัดคือเข้าร่วมกลุ่ม Global ครับ และก็กลุ่ม Telegram ของประเทศไทย หลังจากนั้นพิมพ์ในกลุ่มไทยนะครับว่า Play a lot Nft Game เพื่อให้ทางทีมงานคัดเลือกกันอีกทีครับ คุณคิดเห็นอย่างไรเกมนี้บ้างบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ